กายกรรมเฮเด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 เอ้าทำไมรับไม่ได้แล้ววะ
โบ๊ท โบ๊ทกดย่อด้วยกดย่อด้วย
เฮเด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  เดเดเอ้า เฮเดเดเดเอ้าไม่ได้อีกโอ้ย เนี่ยได้แล้วนี่ได้แล้วเห็นไหมเห็นไหม
อะไรกันครับเนี่ย
ตั้งอุ้ยมันตั้งด้วยอ่ะ
ตลก
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง H2OSolid นะครับ แล้วก็เป็นรายการล่าท้าผีเช่นเคย วันนี้แขกรับเชิญเหมือนเดิมครับ ก็คือน้องน้ำขิง ป้าแอล แล้วก็พี่มัฟฟินครับ มีแขกรับเชิญพิเศษก็คือ
โอ้
น้องเพชรครับผม เย
เ
้
เอ
ฮ เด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 
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดเด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และมีโชว์พิเศษมีโชว์พิเศษจากน้องน้ำ
เ
โชว์พิเศษจาก
ขิง
ป็นโชว์กายกรรมจากน้องน้ำขิง
น้องน้ำขิง เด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 เทเดเดเด
เฮ้ยรับได้ว่ะ
เดเด อ่ะอย่าโยนไปพี่ไอ้รับหนึ่งสองสาม
กดตัวอะไรรับวะโอ๊ย กดตัวอะไรรับวะ
พี่ไอ้โถเอ้ย
เอาหายไปแล้วอะ ภารกิจก็คือ ตามหา Ghost Event นะครับ แล้วก็ให้ motion sensor Ghost ผ่าน motion sensor นะครับ แล้วก็กันผีด้วย crucifix ครับ ผีชื่อเบ็ตตี้คลาร์กนะครับ ตอบสนองต่อทุกคนจ้า อุ้ยตุ๊กตา วาดู ตุ๊กตาวูดู
มันอยู่นี่
อยู่ไหน
ตรงนี้ 8
จ้า
ตรงไหนครับ
เนี่ย6แล้ว
ตรงไหนอะ
7แล้ว
เออ
ไหนอะ
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงไหน
ใครจับประตู
นี้
โอ้มีคนจับประตู
ใช่
ไหนตรงนี้ตรงไหน
แปดตรงไหนนางโบ12 11
โอ้โห
7ตรงเนี้ย
10
7อะไร
10แล้ว6แล้วเนี่ย 6.4เนี่ยตรงประตูเนี่ย
ไม่เห็นมีเลย
เออมันโกหกพี่ไอ้
เออจริง
เออเรื่องของมึง
อยู่ตรงไหนกันนี่
มันเป็นกระเทยอีกระเทย
เรื่องของมึง
<laughs>
เรื่องของมึง
เดี๋ยวมาอยู่ตรงไหนกันนี่
อยู่ในตู้เอออยู่ในห้อง
อยู่ห้องซักผ้า
ห้องซักผ้าเรื่องของ
เออห้องซักผ้าอยู่ตรงครัว
มึงเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของมึง
5.4 ตรงนี้นี่6.7ตรงนี้นางโบ๊ท
เอามันไปนู่นแล้วเหรอ
ไม่เชื่อก็เรื่องของมึง
Where are you?
ไปแล้ว
Are you here?
ฉันได้ตรงนี้
How are you? How old are you? Are you friends? Where are you?
ถามขนาดนี้กูตอบไม่ทันไหม
เดี๋ยวมันตอบ Where are you?
เอาเกลือเอาเกลือมาโรยยัง
ดูหมดแล้วไม่มี อุ้ยมันเขียนแล้วมันเขียนแล้วจ้า
เพิ่มเลย โอ้โหอย่างไว
เฮ้ย
อย่างรวดเร็ว
จริงมันเขียนไวมาก
ไม่ต้องหา DOTS พี่
มันต้องหาอะไรบ้างอะ
อ๋อต้องหา DOTS อยู่โอเคต้องหา DOTS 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 fingerprint EMF 5ครับ
มีอะไรก่อน
ตอนนี้มีGhost Writing แล้วก็ Spirit Box ครับ
แล้วก็ กลิ่นบอก
Ghost Writing Spirit Box จ้า
รถออกไม่ต้องหาเนาะ
Ghost Orb ต้องหาอยู่นี่
Ghost Orb
ปิดไฟเหรอ
Ghost Orb ไม่ต้องหาแล้ว
ต้องหาถ้ามี Ghost Orb เป็นแม่
เออหา ใช่ ใช่
อุ้ยมันกระพริบไฟเมื่อกี้
เดี๋ยวก่อนแล้วอีดอทอะไม่ต้องหาเว้ย
เอา
อ้าว
ดอทอะหา
ดอทไม่ต้องหา
เออดอทไม่ต้องหา
เถียง เจอกระดูกไหมครับ
ขนมจีน
นี่ไงทำไมจะไม่เห็นกระดูกวางบนโต๊ะอาหารเลยทำไมทุกคนเดินผ่านมาเลย
ไหนวะ
ว้าว
ไหนวะ
เนี่ย บนโต๊ะอาหารเลย
อีกแล้วเหรอ
ทุกคนเดินผ่านไปหมดเลย
กระดูกหมาหรือเปล่า มีคนเอากระดูกไก่มากิน
โอ้ย ทำไมบ้านนี้บริโภคกระดูกบนโต๊ะอาหาร
นั่นสิ
ไม่ได้เลย
แย่จริง
กูเตรียมซ่อมแล้ว
หิวเหรอหิวได้ขนาดนั้น
มิด
กูจะมาจิ้มหน้ามึงอะ
อุ้ย แน่เหรอทำไมร้ายจังงง
หน้านกเป็นหมูกรอบเหรอ
มาก อุ้ยแสดงว่าน่ากิน
โอ้ย
หน้าอี
ไม่เอา
ก็เชิญ
Hello are you here เสียงออกปะเสียงออกปะทุกคน
ออกครับ
เสียงออก
อุ้ย ประตูบนประตู เฮ้ยแม่ง ประตูเอ้ยประตูเนี้ยมันแง้มเองด้วยทุกคนเมื่อกี้เนี้ยนั่นจับอีกแล้วมันจับอีกแล้วเห็นปะ
อันนี้คือมันเป็น ghost event ไหมอ่ะ
ไม่แน่ใจ
มัน มันไม่นับอ่ะเพราะเมื่อกี้เราเห็นหลายรอบแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่ผ่าน
คือมันต้องเห็นเป็นตัวผีอะถ้าเกิดเราวันเนี้ย ghost event อย่างเงี้ย witness a ghost event อะคือต้องเห็นตัวผีเลยเว้ย
เอาอีน่ามาเรียกดีกว่าบูดูอ่ะ
อ่ะหยิบไปบูดูอยู่ไหน
หนูโอ้ย นี่ไงพี่ไอ้
บือดือ
บูดูนะคือน้ำไอ้นี่ของภาคใต้นะบูดู
ฮ่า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 
ทำไมหยิบไม่ได้วะโอเคหยิบได้ละ
อ้าว
เอายัง
เอาเลย
เอาเลย
อุ้ย
ทำอะไรอะ
น้องเจ็บ
คิดว่าอยู่ในห้องโรงรถอะครับ
นุกเชฟ
นี่เห็นไหมจับประตูเลยหนึ่ง อ่าเปิดแล้วก็ปิดเองก็ได้เก่ง
กล้องพร้อมไหมนุก
พร้อมจ้า
ไปนะอีกทีนะ ไม่โชว์อ่ะ
อาจจะเป็นของตกในห้องครับ
ไม่เจออ่ะไม่เห็นมีอะไรตกเลย
อุ้ยกระพริบไฟในห้องนี้
ทุกคนจะเสียบไปแล้วนะ รอบสุดท้าย ไม่โดน
ไปดูสมองก่อนไหม
สบาย มีกำยานอยู่รอดอยู่แล้ว
ไหนไม่เห็น
อ้าว ประตูไหนอะ
มันเคาะประตู หัว
ไร
ไหล่
ตูด
อันนี้ตูด โอ้โห โอ้โหตูดเลยตูดเลย
หน้าตูดจริง
เออ
แล้วไม่มีใครถ่ายรูปเหรอ
ทำไมน้องตายอ่ะน้องตายน้องยังถ่ายรูปน้องตายก่อน
เอ้า
<laughs>
เอ้า
ตายเลยตายเลยแบบ พอพี่ไอวิ่งหนีฉันตายเลยอ่ะ โอ้ my god น่ากลัวมาก อย่างหลอน
หัวไหล่ตูดเป็นไงล่ะ หัวไหล่ตูด
หัวไหล่ตูดเป็นไงล่ะโผล่มาตายเลยค่ะ คือเมื่อกี้น้องยืนอยู่หลังพี่ไอด้วยพอพี่ไอเดินสวนกลับมามันปิดตาน้องเลย เล่นซ่อนแอบเก่ง
เราเอานกกลับไปด้วยไหม
นั่นที่เราเคลียร์นุกกลับไปได้ไหมอะ
เนี่ย โอ้โห
ให้ตี
อีนกอีผีตกใจหมด
ไม่ใช่น้องอยู่หน้าบ้าน
ตอแหล ตอแหลแล้วอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมเห็นพี่แม็กวิ่งวิ่งเร็วมากเหมือน The Flash เลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม็กวิ่งทะลุกำแพงโอ้ my god
I am the Flash
มันจะเป็นบั๊กอยู่ตรงหน้าบ้านนะทุกคนอุ้ยโอเคไม่ก็เขียนไม่ละโบท
เหรอ
แต่เหลือ Ghost Event ครับ
เหลือ ghost event เหลือ ghost event
เออ กดอีเวนต์ยังไม่ผ่าน
อืมเสียงใครอ่ะ
โบทผู้ตกใจทุกเสียง
เสียงอะไรแปลกปลอมที่ไม่ใช่เสียงทุกคนนะดูจะอุ้ยโอ้โหละของ
โอ้โห
อู้หูล่า
จริงของจริง
มันอยู่ในห้องนั้นมันอยู่ในห้อง
อ้าวเฮ้ย
พี่ไอ
นั้น
ผ่านแล้ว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 
ตาย
ใช่ผ่านแล้ว
มันจะผ่านแล้วหรือยัง
เย
อ๋อเออประตู
อ่ะ
้
ไม่ปิดเนี่ยผ่านแล้วงงเลย
ถ่ายฉันถ่ายได้ด้วย
เย
ฉันเก่ง
เจโด
<laughs> เยี่ยมมากทุกคน
ผู้ปราบผี
คือฉันตายอีกแล้วฉันแอดของมาเยอะอีกแล้ว
<laughs> ตอบแม่ เอ้ยหรือว่ามันเป็นบั๊กเกมวะนกเพราะว่านกตายแบบต่อกันสามรอบแล้วนะตายแบบผีโผล่ปุ๊บตายปั๊บเหรอ
อืม
มันเป็นอาถรรพ์จริงๆ
หรือ
มัน
คือมันเป็นอาถรรพ์ที่แบบ
กิ่งเดดเดลี่ไง
เวรกรรมเหรอเวรกรรม
<laughs> เป็นเวรกรรม
มันเศร้าอ่ะชีวิตมันเศร้าแหละ
<laughs> รอบหน้านกลองอยู่ไกลๆอะ
เก่งมากทุกคนทำภารกิจได้ครบหมดเลย
รอรอมา เก่งอะไรล่ะฉันตายเก่งมากอะไร
แต่ต้องชมผีถ้าเก่งมากที่ฆ่าผีฆ่าที่ฆ่าเธอได้เก่งมาก
ขอบคุณผีมากที่
บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ
ฆ่านุกให้หมั่นไส้มันมานานแล้ว
ปรบมือ
ไม่ได้
ปรบมือ
ผมมือร่วมมือ
ทำไมมันร้ายกันขนาดเนี้ยงง
โอเค ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชมนะครับPhasmophobia ล่าท้าผีครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe YouTube Channel H2OSolid นะครับ แล้วก็ฝากแฟนเพจ H2OSolid ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปจ้า